นี่มาเจอ the gang แล้วจ้า
การเดินทางก็คือต้องรอรถลิมูซีนแป๊บหนึ่งนะคะ
มึงมาวัดกับกูปะล่ะมึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอ เอา
อุ้ยหอมอ่ะ
ค่ะ หอมค่ะ
อุ้ยแป๊บเดียวซึมแล้ว
สดชื่น อ่ะเดี๋ยวทาให้เสร็จแล้วเราไปต่อ
เอาขอเลยละกันค่ะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เราทำกิฟติดชื่อกันดีกว่า
แล้วสร้อยอ่ะลอยไปห้าชั่วโมง ทำกิฟต์อีก
If you wanna be loved, just be yourself. มาแล้ววัยรุ่นสมุทรปราการวันนี้มาเที่ยวนนท์จ้า หาพี่เมย์ก่อน
เดี๋ยวกำลังไปแล้วค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรทำบ้าง
ใช่ไง
บอกแล้วว่าอย่ายิ้มให้พี่ <laughs> นี่มาเจอ the gang แล้วจ้า โอ้ยกระกระกระเป๋าแบบกระแทกโมะมาก
การเดินทางก็คือต้องรอรถลิมูซีนแป๊บหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นรถแบบยาวๆ เหมือนเวลาที่ผู้ชายชวนเราไปงานพรอมอะแล้วเขาต้องจ้างรถยาวๆมารับเราแบบนั้นเลย เราก็จะแบบด้วยความเป็นดาราสาว
ได้
เราต้องให้สมฐาต้องลิมูซีนเท่านั้น
เออ
ต้องเป็นแถวยาวๆนะ เป็นสองแถวอย่างนี้เลยนะยาวๆอ่ะ
ยาวมากยาวมาก เดี๋ยวเจอเลย แล้วก็เห็นคุณชอบเต้นโพ ก็เลยสั่งรถแบบมีเสามาให้ด้วย
เออ อ่า ไหนสองแถว
มี
ดูถูกปีเปล่า
เคยมา
สิบปีก่อนสิบปีก่อนสิบปีก่อน โห แต่ลุงตรงนั้นบอกว่ามีจริง
น้ำหมดแล้วอะ วินมอไซค์มาหลายรอบแล้ว
พี่มอไซค์ไปส่งจนกลับมาแล้ว <laughs> อีพวกนี้ยังนั่งรออยู่ รออะไรน้องเนี่ย <laughs> เมาแบบเผาขน
เออ
รถแดง รถแดง รถสองแถวแดงเหรอ ไหนบอกเป็นลิมูซีนยังไงล่ะ
เออ นี่แหละก็คุณอยากได้ยาวๆ ยาวไหมล่ะ
อ่า ยาวใหญ่คนเยอะ <laughs> โอ้ยมาจอดถึงที่เลยจ้า
เอ้ย เจอเลย ไปค่ะ
โอ้ย
คุณมีโพลให้ด้วยนะเนี่ย
โอ้ย โอ้ยทำได้จริง เรียนมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน โอ้ย การเรียนโพมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง
น้องกอบหน้าช็อกไปเลย
แก อ่ะหลังจากที่รอประมาณ สี่สิบแปด นาที นานเกินไม่ไม่ถึงแล้วก็ขึ้นมาในโลโมซีนแล้ว เราไปเที่ยวคลองบางหลวงกันค่ะ มา drink มาดื่มมาดื่มมา drink
แป๊บนึงนะรถติด
โดนน้ำหวานแก้วหนึ่งแล้วนะ เริ่มแก้วที่หนึ่งก่อนละยังไม่ถึงตลาดเริ่มน้ำหวานก่อนแล้ว ถึงแล้วค่ะไปจ่ายตังค์กันค่ะ มาดื่มมา drink keyword ในวันนี้ ทำไมเล็กจัง เอ้า ไม่ใช่ ใส่แขน
เหนียวไปหมดเลยอะมัน
อะไร
ค่ะ แบบว่าหมดแล้วอ่ะ
อะไร เอาคุณ คุณต้องเจอนี่ค่ะ วาสลีนกันแดด ห้า ดี สูตรใหม่บางเบากว่าเดิม
ห้า ดี อะไร โฟร์ ดีหรือเปล่า
ฮะ ไม่รู้จักหรอ
โฟร์ ดี ไม่มีห้าดีคืออะไร
มานี่มานี่มาดู มานี่ มานี่ค่ะ มาดูมาดื่มมา drink ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เลย ห้า ดี คุณต้องไปลอง วาสลีน Healthy Bright Daily Sun Refreshing เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  กันแดด ห้า ดี ปกป้องผิว ห้า มิติ จาก ห้า สาเหตุหลักผิวคล้ำเสีย ทั้งในบ้านนอกบ้านได้แก่ ยู วี เอ ยู วี บี มลภาวะต่างๆ แสงสีฟ้า แอร์เย็น และเขายังมีนี่ค่ะ บี สาม ซี และ อี ให้ผิวกระจ่างใส และมีวาสลีนเจลลี่ ช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวชุ่มชื้นล้ำลึกในชั้นผิว ที่เลิศไม่ไหวชีมี Icy Menthol สองจุดห้า ด้วยค่ะ ทำให้รู้สึกเย็นสดชื่น แต่ถ้าใครไม่ชอบเย็นๆนะคะ เขายังมี อ้าว ไหนล่ะ อ๋อ นี่ไง สูตรธรรมดาด้วย เนี่ยเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  ดีเวอร์จะเห็นได้ว่าของเขาดีจริงนะทุกคนเนี่ย ทาเราเย็นสบายผิวไม่เหนียวเนินหนะและยังบำรุงผิวด้วย วาสลีน Daily Sun Refreshing สูตรใหม่ปกป้องผิว ห้า มิติ บางเบาเย็นสบายผิว นี่ค่ะ ดิฉันพกมาด้วยค่ะ อ่ะคุณเริ่มก่อนเลย
อ่าโอเคมันจะไม่เอือดเหรอ
คุณพี่เมย์ ไม่เอือดไม่เอือด อันนี้เย็นแล้วก็บางเบา
หนีลองค่ะ
อ่ะลองค่ะ
อุ้ยหอมอ่ะ
หอมค่ะ ดิฉันทามาแล้วจากบ้านแต่ก็ทาอีกก็ได้
หอมจริง ไว้ทาแล้วมันเย็นเหรอ
มันเย็นไม่เอือด fresh
โอ้
อุ้ยแป๊บเดียวซึมแล้ว
สดชื่น อ่ะ เดี๋ยวทาให้เสร็จแล้วเราไปต่อ
เอาขอเลยละกันค่ะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา นี่ไงกิจกรรมเขามี ร้อยลูกปัด วาดรูประบายสี ศิลปะจูเนียร์ อ๋อด้านหลัง ไม่ใช่ดูด้านหลัง รายละเอียดเยอะมาก ละหนึ่ง จะร้อยลูกปัด เราแล้วใส่ไปคอนเสิร์ต Taylor Swift กันเร็ว ซึ่งคอนเสิร์ตจบไปแล้วด้วยซ้ำ
ทำอะไรกันบ้าง
ทำสร้อยคอ ส่วนน้องก๊อฟทำสร้อยข้อมือ พี่เมย์กินข้าวต้มมัด
โอเค
<laughs> มีเครื่องดื่มด้วยเดี๋ยวเราเดินไปดูดูเครื่องดื่มกัน
เป็นกิจกรรม เออ เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่ง
ใช่ เขาบอกว่า ให้ร้อยแล้วก็เอามาวัดกับลูกปัด มาวัดกับกูปะล่ะมึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอ
พี่เขาบอกวัดกับข้อมือค่ะ
อ๋อวัดกับข้อมือมึงวัดกับกูปะล่ะโอ๊ย
ไหนคอนเซปต์วันนี้เลือกมาเป็นยังไงบ้างคะ
คอนเซ็ปต์วันนี้จะเป็นพาสเทลนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะง่าย เป็นคนที่ match ไม่ค่อยเป็น แล้วพอดีว่าสัปดาห์หน้าจะไปเที่ยวทะเล ก็เลยแบบ เฮ้ย จะร้อยอะไรที่เราเอาไปใส่ตอนไปเที่ยวได้ด้วย นี่จะได้มีเรื่องราวมี story อุ้ยพี่เมย์ปกป้องผิวอีกแล้ว
ไม่มีอะไรทำเย็นดี
<laughs> เย็นดีก็เลยทา
ยึดแล้วนะอันเนี้ย
<laughs> เอาไปเถอะเดี๋ยวฉันจะไปซื้ออันใหม่ไซส์ใหญ่กว่าเดิม
หนูแรงมาก
<laughs> เหมือนฟันไหมน้องก๊อฟ หัวหน้าแก๊งฟันอินวิสไลน์
หัวหน้าแก๊งฟันวีเนีย
<laughs> หัวหน้าแก๊งฟันติดเพชร <laughs> เฮ้ย ฟันนี้มันได้หลายหลายหมวดอยู่นะเออ
ใช่หัวหน้าแก๊งฟันคุด
อุ้ย ดูแล้วต้องผ่า แล้วนะคะ อ้าว โอ๊ย ยังไม่เสร็จเลย
จะมืดแล้ว
เต้น จะ มาแต่บ่ายลอยแม่งเข้าไปเหอะทุ่มสองทุ่มไม่เสร็จสักที เอ้า ลืมใส่ฟันคุด หน้าคนเรามันมันได้ขนาดนี้เลยเนาะ หน้าคนเรามันผลิตน้ำมันได้ขนาดนี้เลยเนาะ เวลาดูรีวิวถ้าตาบอกว่าเป็นคนหน้ามันขอให้เชื่อนะคะ เพราะมันจริง ปลูกได้เลยนะ อ๋อดูได้เลย
ใส่ไว้อย่างนั้นอ่าดี
นี่ น่ารักเปล่า อุ้ยปลาเยอะมาก แล้วมีแต่อ้วนๆน่ะ อุ้ยบุลี่บุลี่ปลา มีแต่ plus size อ่ะ โอ้ย โดยธนาคารออมสินด้วยนะ เราทำกิฟต์ติดชื่อกันดีกว่า
แล้วสร้อยอ่ะลอยไปห้าชั่วโมง ทำกิฟต์อีก
อ้าว ถือเครื่องที่ถ่ายไม่มีเคสพอดีเดี๋ยวแต่จะทำเคสค่ะ เจอ
กลับทุ่มหนึ่งแน่ แล้ว
body rolling ทำไม <laughs> ทำไม คือทั้งวันอะบอกเลยนะ ทั้งวัน
ต้องรุมอ่ะ ต้องช่วยกันทำอันเดียว
ใช่ต้องช่วยกันทำเว้ยโอ้ยมันมีอะไรทำหลายอย่างเกินเครียดแล้วตอนนี้ เครียดเลยแทนที่แบบว่าวันนี้จะมาพักผ่อนเครียดเลย
โอ้อุตส่าห์อู้งานมาหาอะไรให้ทำเต็มไปหมดเลย
หางานให้ทำเต็มไปหมด เอาไม่แม่เลือกเร็วทำไงหรือเราจะเป็นกระจก อุ้ย
ทำทุกอย่างค่ะ
ไม่ได้กลับบ้านแล้ววันนี้นอนตรงนี้แหละ แล้วก็อันนี้ขั้นตอนวิธีการทำกิฟต์นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่
เอ้ยไม่ได้
เพิ่ม
ไม่ได้
อันนี้มีสองอันมันไม่พอเขาไม่รู้หรอก
ตาย ไม่ได้ ตาย
อ๋อเหรอเขาให้ติดอันนี้เนาะโอเคติดอันนี้ เอ้า ไม่ทำแล้วเหรอ
เอาไปคืนแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มองไม่เห็นนะ ไม่ได้เอาแว่นสายตายาวมา
โอ๊ย โอ๊ยสายตายาวแล้วเหรอ
อืม
แรงมาก
มองไม่เห็นเลยอะเล็งไม่ถูก
แล้วที่ไปทำเลสิกมา
อ๋อนั้นแก้สายตาสั้น
อ๋อมันไม่ได้แค่สายตายาวเหรอ เฮ้ยคุณอย่าบอกเขา เขารู้หมด นี่เราเป็นวัยรุ่นเทสดีจ้า
มองไม่เห็นเลยอะค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร เนียนๆทับ
อันเนี้ยเห็น
อุ้ย
อันเนี้ยไม่เห็น อันเนี้ยชัด
ย่ามันโป๊ะคุณก็แกล้งทำเป็นทำทำไม่มีใครรู้หรอก
อันเนี้ย
อย่ายื่น อย่ายื่น
ไม่น่าเลยยากมากเลยเป็นวัยรุ่นเนี่ย ดูเล็บไปด้วยนะครับ ดูเล็บไปด้วย
ดูเล็บไปด้วยค่ะเนี่ย ดูเล็บไปด้วยอุ้ย
คนละเล็บ
เล็บฉันก็มีเม็ดเหมือนกัน <laughs> เหมือนพวกแบบส่องพระเลย อ่า จะเป็นชื่อค่ะ
อาย
อันนี้ค่ะ ไอไอค่ะ ติดไปเลยติดทับเนี่ยแหละไปเลย
เออ
นี
เออแบบไหนนะคะ
่
สีฟ้าเออเออน้องก๊อฟเคยมาไม่เห็นบอกเลยว่ามีร้านติดแอร์
เออ แล้วไม่บอก
ปล่อยไปนั่งหน้าเอือดอยู่ได้
ไม่เป็นไรถือซะว่าเราได้ลองสองร้าน เออ ร้านนั้น mass กว่า แต่ร้านนี้อยู่ลึกกว่าต้องเดินเข้ามานิดนึง
สะใจเธอแล้วใช่ไหมได้เห็นพี่ๆเอือดอ่ะ
เราก็ไม่ต้องสั่ง Casetify แล้วสิ เอาว่าร้อยเอง เอ้า
เคซี่ไฟเขาก็ทำที่นี่แหละ
เอ้า เอ้า Casetify made in Thailand เหรอ
ใช่เนี่ยมาที่นี่แหละเนี่ย
เฮ้ย เขาก็ร้อยร้อยอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้เนาะ
เหมือนกันเนี่ยเหมือนกันเลย
อ๋อแวะกินข้าวดีกว่า ไม่ได้หิวนะ พอดีเดินผ่านก็เลยจะกิน
น้องรับอะไรดีคะ
เอาต้มยำแห้งเล็กหมูกรอบเส้นเล็กค่ะ
ต้มยำ
เออ
อุ้ยเขียนว่าต้มยำแห้งเอาใหม่
เอาเนี่ย
นะ ภาษาไทยพี่ไม่ค่อยแข็งแรง
<laughs> บอกแล้วว่าอย่ายิ้มให้พี
อย่ายิ้มให้พี่อย่ายิ้ม
่แบงค์อ้ายยิ้มอีกแล้ว
โอเคเอาอะไรคะคุณน้องเอาอะไรคะ
<laughs> ค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ดูเมนูค่ะ
อ่า อ๋อ ดูดูดูอยู่คนเดียวรีบดูอยากกินอยากกินตื่นเต้น
อ่าของว่างค่ะแบ่ง
อ๋อออเดิร์ฟอะค่ะ appetizer
ใช่ค่ะทานได้เลยนะคะ
อ่า
ปลาค่ะปลาค่ะสำหรับปลาค่ะ
แล้วเวลาเราโยนเราโยนแบบนี้เลยไหม
เราฉีกฉีกเบะเบะ
อ๋อฉีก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 ่
ใช
แบบไก่ฉีกเอมิลี่ป่ะ
ใช่แล้ว
อ่ะพี่เมย์ลองโยนให้ดูหน่อย
อ่ะ
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอว้ายปลาเยอะมาก อุ้ยมาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหอมอยู่นะเนี่ยใช้ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปลาให้ปลา
<laughs> ใช้ได้อยู่ อ้าวแล้วมันหน้าตาตลกอ่ะมามันแบบ <laughs> แล้วคืออะไรให้อาหารแล้วยังบูลลี่น้องอีกเหยียดหน้าตาน้องอีกโอ๊ย
คนอะไร
มันมีตัวหนึ่งตัวสีขาวอ่ะเอ้ยมันหงายหลังนี่ว่ามันหงายท้อง
อุ๊ยปลาเผือกอาจารย์
ไม่ใช่ปลาเผือกมันหงายท้อง
นั่นปลาเผือก ปลาเผือกจริงๆมันมีครีบอยู่ข้างบนหลังเห็นไหม
เอ้าเหรอ
ใช่
นึกว่ามันหงาย
แต่หาไม่เจอในกล้องอ๋อนี่ไง
เอ้า เอ้าอุ้ยดูแล้วมันเพลินๆเข้าใจว่าคนเลี้ยงปลาแหละดูแล้วเพลิน
ดูปลาหงายท้องเหรอ
ๆเห็นขาวๆนึกว่าหงายท้อง
แล้ว
แต่เป็นปลาเผือก
แล้วมีครีบอยู่ก็บอกว่ามีครีบมีครีบก็หงายท้องหงายท้อง
ก็เห็นมันเป็นขาวๆนึกว่านึกว่าท้องมันขาวก็งงอุ้ยมันตายแล้วแน่เลยหงายท้อง
เออ เขาขาวสวยก็ไปแช่งว่าเขาตายนะ ปลาหงายท้องว่ะ
เออก็แปลกๆอ่ะ เผ็ดอ่ะ อืม อืม เออใช้ได้ เผ็ด <laughs> เจ๊ยองหอมอยู่นะ
เพิ่งกิน
กินกินอีกได้
เอาได้เหรอ
เอ้า <laughs> ไม่ได้เราเล่นอิ่มแล้วมันจะตกพอดีเลยอุ้ยแล้วเขามีแบบ อะไรอ่ะ น่ารักอ่ะ
ซื้อที่ไหนอ่ะ
เขาเอามาจากบ้านจ้า ใส่ไม้มาจากบ้านเลย
เอา
อุ้ยเกาหลีปะเกาหลี
ข้างหลังเป็นวัดช่ำ
เออปลาว่ายน้ำทวนน้ำช่ำเฮ้ย มันเป็นแบบ activity ของปลาวัยรุ่นเทสดีเหรอ
ว่ายน้ำไปวางไข่ยังไงล่ะ
อ่าแซลมอน
แซลมอน
แซลมอนที่นิวซีแลนด์ อะไรอย่างงี้
เออมึงเลิศเลิศ
อ่ะ ขอหันหลังหน่อย
อ่ะได้
เอ้า ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs>
หมายถึงที่อ๋อ
ฉันจะหันหลังค่ะแบบนี
อ๋ออ่าโอเค โอเค้
มาหนึ่งวันกับคลองบางหลวงจ้า เธอ ชอบนะ ชอบไหม
ชอบสนุกใจจอย
เออ เป็น joy ๆ แล้วก็เป็นชิลๆ แล้วรู้สึกว่ามันไม่แบบ มันไม่ set up ดีอ่ะ มันเห็นแบบวิถีชีวิตของคนที่นี่ดี ถ้าเกิดอยากให้ตาไปเที่ยวตรงไหน วัยรุ่นเทสดีเขาไป hang out ไหนกันนะคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อย เดี๋ยวพี่ตาก็จะไปบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมแว่นสายตายาวไปด้วย <laughs> อยากรู้ว่าสมัยนี้เขาฮิตอะไรกัน พี่ตาก็อยากจะไปนะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย เริ่มเย็นแล้ว
นึกว่าจะมาแป๊บเดียว
เออทั้งวันอยู่นะ
มีอะไรทำทั้งวันเลยเออ
จริงๆอยากทำอะไรเยอะอีกนะ เออ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าหามาใหม่อีก หามาจะมาให้เร็วกว่านี้ไหมตั้งสิบโมงเลยจ้ะ
แปดโมง
เฮ้อไป
ไป
<laughs> If you wanna be loved, just be yourself. อุ้ย นี่ไงปลาเผือก
ไหนไม่เห็นจะมีเลยอ่า
เขาเปิดมาโผล่มาให้เห็น เขาบอกว่า
เห็นคนเดียวหรือเปล่า
หรือว่าเป็นภาพลวงตาวะ เห็นกว่านี้หรือเปล่า
อาตาเห็นคนเดียวพี่ว่า
หรือว่าเป็นภาพหลวงตา
ภาพหลวงตาอยู่วัดจ้าอยู่วัด
อยู่นู่นแต่ว่าปลาเผือกนี่คือภาพลวงตา